เงินหายากมากมึงอย่าคิดว่าเงินหาง่าย มึงดูเศรษฐกิจแต่ละบาทแต่ละบาทกูกว่าจะพูดได้แต่ละบาทเนี่ยมึงดูเอาแล้วกันว่าเหนื่อยขนาดไหน พวกมึงต้องมีความขยันหมั่นเพียรนะมึงอย่าอิดหนาละอาใจอย่าอิดโรยต่อการทำมาหากิน ชีวิตมึงต้องไปต่อนะมึง คนที่ลำบากลำบนในการใช้ชีวิตอ่ะ คนที่เหนื่อยยากในการหาเงินหาทองคนที่ลำบากลำบนอ่ะมึงต้องรู้จักเก็บเก็บออมอย่าใช้อะไรสุรุ่ยสุร่าย มึงต้องรู้จักสร้างเหตุมึงไปอ้อนวอนขอร้องเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีใครช่วยมึงได้นะ เทพดลบันดาลชีวิตมึงให้รอดปลอดภัยจากของพวกนี้ไม่ได้นะมึงเทพช่วยชีวิตมึงหมอดูช่วยมึงให้ปลอดภัยจากเศรษฐกิจแบบนี้ไม่ได้นะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ใช้ธรรมะเป็นที่พึ่ง มึงต้องขยันขยันให้ถูกที่ถูกทางขยันอย่างมีสติสัมปชัญญะ มึงจะเหนื่อยยากลำบากแค่ไหนมึงดูกูดิกูเหนื่อยขนาดเนี้ยคอกูจะแตกขนาดเนี้ยกูยังต้องตั้งใจกูยังต้องขายของทั้งที่กูควรไปพักได้แล้วอ่ะ แต่เศรษฐกิจไม่ดีขายของยากมากมึง กูเองยังลำบากเลย กูเห็นใจคนทำมาหากินเพราะฉะนั้นมึงก็ต้องตั้งใจเหนื่อยยากแค่ไหนมึงก็ต้องสู้ เหนื่อยกายอ่ะมึงพักผ่อนเดี๋ยวก็หาย แต่เหนื่อยใจอ่ะมึงพักกี่วันก็ไม่หายนะ เพราะฉะนั้นชีวิตมึงหัดยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงอย่าไปเหนื่อยใจ เหนื่อยใจมึงพักปีหนึ่งมึงก็ไม่หาย เหนื่อยกายมึงพักแค่แปดชั่วโมงมึงก็หายแล้ว เพราะฉะนั้นมึงยอม